โอเค วันนี้ก็จะมาบอกกฎของช่องเรากันคือช่องโทบิ เราจะมาบอกกฎกัน หนึ่ง คือ พวกมึงห้ามพูดคำหยาบในช่องคอมเมนต์ หรือว่าด่ากันในช่องคอมเมนต์ ใครจะเริ่มก่อน ใครจะเปิดทีหลัง กูไม่สน กูแบนหมด เข้าใจเปล่า กูไม่กล่าวตักเตือน ถ้ากล่าวตักเตือนไม่ใช่ช่องกู สอง คือ ถ้า ถ้ามากวนตีน ถ้ามากวนตีนหรือว่ามึงมา ร้องร้องลงร้องเรียนว่าอยากเล่นเกมพา อยากให้เล่นเกมผัก อยากเล่นเล่นเกมนู่นนี่ มึง รอกูก่อน ไอสัตว์ เดี๋ยวกูเล่นเองนั่นแหละ กฎข้อที่สาม เอ้ย กฎข้อที่สองก่อนก็คือ มึงแบบ มึงไม่ต้องมาร้องเรียนนะไอสัตว์ เดี๋ยวกูเล่นเองนั่นแหละ กูอยากเล่นเกมอะไรกูก็เล่นให้มึงดู มันสนุกหมดแหละ ที่กูเล่นอะ มันสนุกหมดแหละ แล้ว แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือข้อที่สามใช่ไหม คือ ถ้ากูเปิด สมมุติกูจะเล่น Roblox แล้วกูเปิดเซิร์ฟไป ใช่ไหม สมมุติกูแบบ กูแบบ stream หรือกูไม่ค่อย stream กูแทบไม่ stream เลยในช่องเนี้ย แต่ช่องเก่ากูมี stream อยู่นะ แต่โดนแบนไปแล้วสัตว์ ก็คือถ้า ถ้ากูมั่นใจว่ากู stream ได้แล้วกู stream แล้ว มึงเนี่ย มา มาแบบ แบบมากวน มาป่วน stream บ้างงั้นอะ เออนั่นแหละ ถ้ากู stream แล้วมึงมาป่วน stream กู บอกเลย แบนล้วนๆ ไม่มีอะไรผสม เพราะฉะนั้นมึงอย่าป่วน stream กู ถ้ากู stream อะนะ
น้องนุชตกเป็นพิษ
นี่คือกฎ แล้วโปรดแล้วโปรดทำตามด้วย
น้องนุชตกเป็นพิษ
บ๊ายบาย